สบายดีท,ทุกคนมือนี้ข้าพระเจ้าสิมัจัดอันดับนักห้องลุ่งเสียงมาตะที่โด่งดังในอดีตและปัจจุบันนี้หวังว่าทุกคนจะหูจักกันดีเนาะเซิงมีภัยนั่นเฮาไปเบิ่งนํากันเลยอันดับที่หนึ่งนักห้องเสียงมาตะสิวันาน้อยมากับบทเพลงลืมอ้ายถึงน้อง,อ,ง,อ,งอันดับสองนักห้องเสียงหวานเสียงใสกีมลกต กับบทเพลงโดยสารสายใต้ที่สามอาจารย์อาคมสมหวังกับบทเพลงสาวผมทอง,จจงที่สีอาจารย์ไอ้น้อยนิพนธ์กบ,บทเพลงต่างคนต่าง,าาางาซ้ำที่5อาจารย์กีเดาเพชรนุ้หวง กบ,บทเพลงโอซาวบดายคนสุดท้ายคืออาจารย์วันใสสมสุขกับบทเพลงหาปีที่ไอคอยขอบใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b ไอค้าพเจ้าแนนะ่เนอะ